Let's go.
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องติ๊ดติ๊ดแต่ Channel วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดชุมพรนะคะ ก็อยู่จังหวัดชุมพรมาก็เริ่มเข้าสู่ภาคใต้กันแล้ว ประตูของภาคใต้นั่นก็คือจังหวัดเพชรบุรี แล้วก็ตามมาด้วยประจวบแล้วก็ชุมพร วันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนของชุมพรกัน เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลย
อุ่นใจไว้ก่อนด้วยการเติมน้ำมันให้เต็มถังค่ะ แล้วก็ไป วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะไปเที่ยวเขามัทรีนะคะ โดยถนนที่เราจะใช้กันนั่นก็คือถนน ศูนย์ศูนย์หนึ่ง มุ่งหน้าไปปากน้ำปานนะคะทุกคน จากนั้นนะคะเราก็เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด นะคะ ขับไปซอยเทพนิมิตรนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆเลย แล้วมันก็จะเป็นตามทางนะคะ จากนั้นมันก็จะมีทางให้เราอะเลี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้าสู่เขามัทรีซึ่ง ขับมาเรื่อยๆ ถึงตรงนี้เราพยายามชิดซ้ายเลยค่ะ นี่แล้วเราก็ชิดซ้ายขึ้นมา มันจะมีทางให้เราขับมาเรื่อยๆ ซึ่งถนนค่อนข้างที่จะแคบนิดนึง ทุกคนเห็นเขาตรงนั้นไหมคะ นั่นคือเขาที่เราเตรียมตัวจะขึ้นไปสู่เขามัทรีกัน ไปกันเลยค่ะทุกคน ทีนี้พอเราขึ้นเขามาเนี่ย ทางมันค่อนข้างที่จะแคบนิดนึง แล้วก็ จะมีรถสวนมาบ้าง ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนขับรถอย่างระมัดระวังกันด้วยนะคะ ทางมันก็จะค่อนข้างแคบแล้วก็คดเคี้ยวมากๆ นี่ไงเรามีรถสวนมาแล้ว ตรงนั้นไม่เท่าไหร่ มาเจอกันตรงนี้ค่ะทุกคน แคบมากๆ ค่อยๆขับด้วยนะ แล้วเราก็ ขับตรงขึ้นไป อีกนิดเดียวเราจะถึงเขามัทรีกันแล้วค่ะทุกคน ใกล้แล้ว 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 มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงเขามัทรีแล้ว เขามัทรีจังหวัดชุมพร ตรงนี้นะคะจะเป็น มองไปฝั่งข้างนู้นก็จะไปทางเป็นทางตัวเมืองของชุมพร นี่ก็จะเห็นแม่น้ำอยู่ โอ้ยแดดแรงมากค่ะทุกคน เห็นไหม ที่จริงเราควรจะมาตอนเย็นนะ เอาจริงๆนะคะทุกคนสภาพโดยรอบคือวิวดีมาก เมื่อเราเดินมาหน่อยนะคะ ตรงนั้นนะคะจะเป็นจุดเช็คอิน แล้วก็จุดที่นักท่องเที่ยวนะคะ จะมาถ่ายรูปกัน แล้วก็จะมาเช็คอินกันตรงนี้เลยนะคะทุกคน บรรยากาศสวยขนาดนี้นะคะ เราก็ไม่พลาดที่จะมาถ่ายรูปวิวสวยๆไปอวดเพื่อนๆกันค่ะ และที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นเลยตรงนั้นเลย นั่นก็คือคาเฟ่ถ้ำสิงห์นะคะ เดี๋ยวเราแวะไปคาเฟ่กัน แต่ตอนนี้ขอถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นลิง ชิงช้า เราก็ถ่ายกันหมดไปเลยจ้า ตรงมุมนี้นะคะ เป็นมุมแสงแห่งรัก ไว้ก็ว่าไป มุมแสงแห่งรักแห่งปี แสงแห่งปีอะไรก่อน ไม่ไม่ไม่ มาคนเดียวมันก็จะเหงานิดนึงนะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ขึ้นไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมกันดีกว่าเนาะ ไปขอพงขอพรกันจ้า เอาจริงๆนะคะทุกคนวิวข้างล่างกับวิวข้างบน ข้างบนนี่คือแบบสุดจริงๆ เห็นทั้งทะเลต้นไม้วิวเมืองคือเลิศมากๆค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปกินกาแฟกัน ที่ร้านกาแฟ อยู่บนเขามัทรีนะคะ ชื่อร้านกาแฟว่า ร้านกาแฟสดถ้ำสิงเขามัทรีนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นร้านกาแฟที่อยู่บนเขามัทรีนะคะ ชื่อว่าร้านกาแฟสดถ้ำสิงเขามัทรีค่ะ วิวก็คือหลักหลักล้าน คือวิวดีมาก นี่ค่ะทุกคน
ดื่มด่ำกับบรรยากาศแล้วไปเราไปดื่มด่ำกับกาแฟกันดีกว่าว่าในร้านถ้ำสิงห์มีอะไรให้เราทานบ้างนะคะทุกคนแน่นอนหน้าอย่างเรานะคะ ก็ต้องสั่งอเมริกาโน่ เย็นหวานน้อย ทานที่นี่ค่ะเฮ้ และแล้วเราก็เหลือกไปเห็นเค้กนั่นเอง มีหรือคนอย่างเราจะไม่สั่ง จัดไปเลยค่ะหนึ่งอัน ดูซิจะเอาอันไหนเธอเลือกนานกันไปแล้วนะ เอาชาเขียวมาแล้วค่ะหนึ่งค่ะ ชาเขียวค่ะ มีหรือจะไม่สั่งเราก็สั่งกันไปเลยจ้ามา ทีนี้เราก็มากินชาเขียว เค้กชาเขียวกับอเมริกาโน่คั่วเข้มไม่หวานกับบรรยากาศที่แบบว่าเออ เฮ้ย ฉันไม่อยากมาคนเดียว ฉันอยากมีคู่ ฉันก็นั่งกินเค้กไป กับกาแฟของฉัน <laughs> แต่วิวหลักล้านกับเค้กที่สุดแสนจะอร่อยเข้าปากไปงับนานเข้าไปนะจ๊ะ <laughs> มีความแอบเขินตัวเองนิดนึง ไม่มีคนถ่ายให้ก็ต้องถ่ายเอง อร่อยแหละ อร่อยมากทุกคนแล้วก็ถามจริงๆว่าบรรยากาศเป็นไงบ้างคะคุณราวินันท์ดูจากหน้าก็คือฟินมากค่ะทุกคนนั่นกินตุบตับตุบตับไม่ได้สนใจใครเลยนั่นเองมองนกมองไม้ชมนกชมไม้ไปค่ะ กินแบบว่าของฉันคนเดียว
เขามัสซีต้นไม้ต้นนี้เราถ่ายรูปคือสวยเวอร์
เสร็จจากเขามัดซีนะคะ แล้วก็ลงเขามัดซีกันมาเดี๋ยวเราจะไปหาที่ถ่ายรูปเพิ่มเติมกันดีกว่านะคะ ย้ำนะคะทางลงของเขามัดซีนี้คือมีความอันตรายมากผู้เชี่ยวชาญไม่ควรมาคนเดียวค่ะ <laughs> เกี่ยวอะไรกันวะ <laughs> พอลงจากเขามัดซีนะคะ เราเลี้ยวซ้ายมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวิวทะเลทั้งหมดเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปหาจุดจอดรถแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกันค่ะ ถ่ายรูปจุกๆไปเลยจ้ะแม่ ไปค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ ช่องตะละแตะแต่ Channel บ๊ายบายค่ะทุกคน